เฮ้ยมามามา ไม่รู้อ่ะว่าเธอจะอยู่
ยัดเค มีมีมี
มีมีมี
ประชิดฝั่งซ้ายผมละ
ประชิดฝั่งซ้ายผมละ
ดูฝั่งซ้ายได้ยังไง
ซ้ำ
น็อกเลยน็อกเลย
ซ้ำไปละ
ละ
ตัวไกลอยู่นู่น
ไปอยู่นู่น
เฮ้ยสองตัวเลย
ไหนไหน
ตรงม้าสองตัว
ตรงม้าสองตัว
เฮ้ยสามตัวนี่มา
ไกลไกลพบมา
สามตัวเลยพี่ถ้าอย่างเงี้ย มีคาด้วย
มันมีเสียงไกลมาอีกนะตรงร้อยเก้าสิบอ่ะ
แตกหนึ่ง
โรงเรียน
โรงเรียนหนึ่งแล้วก็บ้านไกลสอง น็อกหนึ่ง
โอเค
พี่พี่พี่ไปเลยพี่ไปเลย มันมันน่าจะอยู่ตรงนั้นครบแล้ว อยู่ตรงที่ผมมาเอ้ยมีครบนี่หว่า โอเคไอ้โรงเรียนอยู่ไหนวะ
ตรงนี้คนหรือบอทวะ ขอเคลียร์ก่อนแล้วกันตัวนี้
ไอ้โรงเรียนฮัลโหล อ๋อเห็นแล้ว ตรงเนี้ยมีสอง
โอเคเสร็จ
โรงเรียนหนึ่ง มันมันกำลังถอยไปหาเพื่อนที่โรงเรียนอีกหนึ่งคน
โอเค
หลังโรงเรียนมีรถไปเนี่ยพี่ถ้ามีต้องตัด
ถ้ามีต้องตัด
อุ้ยโดนหัว เพราะมันกำลังถอยไปหมดเลย
กำลังถอยไปหมดเลย
เหลือตัวคอนเทนเนอร์ฟ้าหนึ่งตัว
คอนเทนเนอร์ฟ้าหนึ่งตัว
ที่เหลือไปโรงเรียนหมดละ
ที่เหลือไปโรงเรียนหมดละ
กำลัง
เห็นแล้ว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 
โคตรเจ็บอุ้ยน็อก
เจ็บอุ้ย
หายแล้ว
เอา หรือถ้าอยู่ใกล้ปะกลับได้ปะ
อุตส่าห์การจะเอามันไม่เป็นไรหนูกลับไป
โกดังเขียวก็มีนะแต่มันออกด้านซ้ายนะ
แต่มันออกด้านซ้ายนะ
มันอาจจะอ้อมไม่แน่ใจอุ้ย
อ้อมไม่แน่ใจอุ้ย
คาสองตัวเลย
คาสองตัวเลย
คุณใช้ปืนอะไรอยู่ปืนอะไรอยู่อ่ะ
มินิ
คุณ
ว้าว อุ้ยโคตรเจ็บหัวแตกหนึ่ง ถ้าน็อกสองนี่เฮเลย ตอนนี้เนาะ โอเคของครับ
พี่ข้ามเล่นหกเหลี่ยมได้ไหมวะ
อ่ะ
โอเคมันวิ่งกลับไปดึง
มันวิ่งมาชุบ
ใช่ใช่มันกำลังวิ่งไปชุบ
มีบ้านนี้ด้วย
เฮ้ยน็อกเอาแล้ว ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายคือตัวซ้ายอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ ตัวโกดังเขียวอ่ะตัวคือตัวสุดท้ายละ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้วนะ
มันวิ่งกลับไปหลังคอนวิ่งกลับไปหลังคอนนะเมื่อกี้ มีวิ่งกลับจากโกดังเขียวไปหลังคอนตัวหนึ่งเทลุ พี่ต้องอ้อมพี่ไม่กล้าตรงๆว่ะ จะรู้ได้ไปกี่คิวแล้วเนี่ยพี่เนี่ย
หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งครับ โอเคโอเคอยู่นั่นกำลังวิ่งอยู่กำลังวิ่งกำลังวิ่งกลับโกดังเขียว โหบักอะไรไม่รู้ ยังอยู่หลังคอนหนึ่งตัวนะ
คอนไหนโอเค
โอเคกำลังกำลังวิ่งไปโกดังเขียว
คอนตรงบ้านใช่ป่ะ โอเคโอเค
โดนนัด พี่โกดังเขียวสองตัว
หน้าพี่เจอ
สวย อีกตัวหนึ่ง
น็อกพี่
โอ้โห ยู เอ็ม พี อีกแล้วกูยัดแม่เอ้ย โอ้โหเต็มหน้าเลย
ระวังนะค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โคตรโกงเลย ใจเย็น ลากได้ป่ะเมื่อกี้จะใส่ลากได้ป่ะ
ลากไม่ได้มาเข้าไปโกดัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตายหมด โอ้ไม
อ้าว
่
เงียบเลยอ่ะ
ขอเยอะไปหน่อย
เล่นเกมนี้ไม่รู้จะเล่นยังไง
ก็แค่มีขวามีซ้ายก็มีเราอยู่ระหว่างกลางเอาง่ายๆคือเราโดนแซนด์วิชแล้วก็ตรงกลางก็มีด้วย
ผมเฝ้าโกดัง
ว่าตรงข้างหน้าพี่ก็มีว่าแย่จังตายแน่เลย
โอ้โหตรงตรงบ้านอะมี
ลาก่อน
โหเพียบเลยสัตว์
ว้าว น็อกหนึ่งสิครับห้า ห้า
อะไร
อยู่ไกลนะ
จะใช้ยิง มีตัวใกล้นะ
มีตัวมาหาผม
ผมกำลังวิ่งไป
มันแค้น มันจะเอา
อยู่ไกลอยู่ไกลเธอรู้
เพื่อนวู้วู้จิกสู้ลู้หลบหลบหลบวู้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไล่อยู่ปะ
วู้ หลบ ไล่อยู่ไล่อยู่ กำลังหลบแบบดิจิตอลอยู่
ไม่เห็นอ่ะ
อยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละมีเกาะสองนะ
ได้ได้ได้ พร้อมแล้วอ่ะ ได้อยู่ สองตัวนะตรงนั้นอ่ะ
กำลังไล่ตัวข้างหลังให้
ไอเชี่ยโดเนท
เฮ้ยน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกสองน็อกสองน็อกสอง หมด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 
ไม่เป็นไรผมซ้อนหลังอยู่
โอ้โหดูเลือดดิโดเนท เหรอ
I am healing หมายถึงชุบอิง เอ้าผมเก็บสี่เหรอ
ได้
มาซ่าขอยาหน่อยนะ
เฮ้ยวะซ่าน
แล้วมีคนขโมยไปแล้ว
ไป <laughs>
เอฟ ซี ก็ด้วยขโมยทุกอย่างอ่า
ไปแล้วครูครับไปเลยปะออกเลยปะ
เอายามา
<laughs>
ไม่มียา
เอออย่านี่นี่นี่อ่ะ นี่นี่แค่นี้ไปละ
ก็มี
พอใจ
โอ๊ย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 
เอาฝั่งเดียวกันก่อนดีกว่า
บนเคนบน
โอ๊ยโอ๊ยใจเย็น
เอาหลังเอาหลังฝั่งไปฟังเดี๋ยววะ
เคนระวัง
หลังมันอยู่ไอ้เนี่ยสามชั้นน่ะ
ตัวนี้ไม่ไหวปะ
สามชั้นระเบียงอิฐ
สามชั้นสามชั้นฟ้านะ
ใช่ระเบียงอิฐ
อ๋อ โอเคเห็นละ ผมเป็นเคสแล้วพี่ฟัง
เออยิงไม่ได้อะดิ
ไม่ตายวะ มันปิดมุมผมไปแล้วอะไปบนเคนอะ
เอาเอาสักตัวเอาตัวไหนก่อน
เฮ้ยอื้อหือ เอาเคนดีกว่าผมว่า
โอเค
เคนเหมือนมีตัวเดียวอะแต่พ่อไม่รู้
ใช่เคมีตัวเดียว
เอาเคนใช่ไหม ผมจะได้อ้อม
เจอปะ
ซ้าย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 
ตัวนี้อยู่ชิดเคนแต่ไม่เห็น
ข้างบนใช่ปะ
ใช่แต่ไม่รู้ไปไปแล้วไปแล้วหรือเปล่านะแต่ล่าสุดเห็นฝั่งซ้ายอ่ะ
มันไม่โผล่อะ
มันน่าจะนอนเนียนอยู่
ล่าสุดมันนอนอยู่ข้างบนนะผมยิงสวนกับมันแล้วมันก็หลบ ไม่ยิงเลย ตกให้ได้
เฮ้ยลงมาได้หายก็ผิดเอื้อ เอื้อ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 สองตัวสองตัว
สองตัวเหรอ
อุ้ย
สองตัวสองตัว อู้อู้หลบได้
โอเคโอเค
ตอนหนึ่ง
กดผิดไปกดโอ้โหเอียงตัว
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อ่ามันมีสองตัวพี่ฝั่งที่ KappaBoi บอกตัวนึง
ใช่
ไม่มีเนตว่ะแล้วเล่นยากเลย
ครบได้ปะ เดี๋ยวผมเนตเดี๋ยวผมเนต
เอ้ยมันสโมกมันสโมก
อืม
ตาย
สวย
เออ
เอาตายเลยเหรอ
ตายเลยแต่ว่าเพื่อนมันโดนน็อกก็ดิ
เสื้อเหลืองปะ
ใช่ปะ
อาจจะ
ไม่รู้นะว่าเสื้อเหลืองหรือเปล่าเพราะว่า มันสโมกแล้วตายข้างบน ไม่รู้ว่าผมจะไปเอาละ
ไอ้เหี้ยพอเจอแม่งมากันทิ่มเต็มหลังเลย
เฮ้ย
โอ้โหเอ้าทำไมเพิ่งเห็นวะ
เฮ้ยรถแรง
พี่มียาสำหรับคนไข้ที่ชน คนที่ใช่
อะไรวะเนี่ยใจเย็นไอ้หนุ่ม
เออ
เรียบร้อย
ยางแตกเลย
เรียก
นี่ให้มันมาทิ่มดิ ไอตัวรถจอดป่ะน่ะเทลุ นี่ไงหัวแดนไม่ด
อื ม
ไม่แตก
ีไม่น็อก เทลุตรงซ้ายมันอยู่ตรงหญ้า
ไม่เห็นเลยมันสโมกอะ อ๋อเห็นละสโมกหายแล้ว
วิ่งแล้ว
โอ้โห เฮ้ย
วิ่งแล้วเทลุ
โอเค
เอาดิโอ้โหเอดับด้วย
โอ้ ย
ผู้หญิงไม่ตายเลยอะไรวะไม่เซ็ง
มันก่อสามเลย
ใช
ยิงโดน่มากเลยเว้ยมันเจ็ดอะ เอาดีน็อกไปดีน็อกไปดี
อืม เอาว่ะ
อืมมาอีก อ๋อแน่
เชื่อว่าถ้ากูมันกูขับรถทิ่มแล้วเนี่ยเต็มตี้เลย
เฮ้ย บอทเหรอทุกคน
ไม่แน่ใจนะ
แต่ปืนลั่น
อืมมันรถออกเลยลูก มันมาไม่ครบนะมันทิ้งเพื่อนไปบนเขาตัวนึงเห็นปะ
แต่ไอ้ข้างหลังเนี่ยสิ
มาแล้วก็ไม่ทิ่มอะไรของมันวะ
จังหวะนี้แหละจังหวะชุลมุน อ๋อทิ่มไม่ได้ บักกี้พัง
เอา
มันเห็นวะ
เอาดี
มา
เอาดีเอาดีต้องลาก
อย่า อย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไอ้สัตว์เนินช่วยชีวิตปะวะ เออช่วยชีวิต ลากมันให้รู้
ไอ้พวกนี้มันแสบ แสบกว่าคือไอ้ตัวที่ยิงอยู่มันอยู่ไหน เฮ้ยเดี๋ยวโดนแต่มีตัวมา
มีตัวมา
เห็นนะอยู่ข้างหน้าเห็นนะ
เอาดี
มาดี
เอาดี
นี่เหลือตัวสุดท้ายที่เนี้ย
แม่งโคลตี้กับบนเขาไอ้สัส
มากันทีละตัวก็โดนสิครับ
ถ้าแม่งมาพร้อมกันหมดกูว่าจบแล้ว
ใช่ ใช่
มากันทีละตัว
เอารถมาเสิร์ฟด้วยทีนี้รอดเฉยเลยทีนี้
โอ้โหเราเดโซน ไปไหนก็ไป
จอดโกดังซ้ายผมเลย
ที่บนเขามันหนีเหรอวะไอ้เหี้ยหนีตัวเดียวเฉยเลย
ไม่มีจริงด้วยเงียบกริบ เพิ่งรู้ว่าใส่ก่อนหนึ่งอยู่เนี่ย แต่ได้อีกเรื่อยๆ
แต่ไม่ได้ ตายล้วนๆเลย
ต้องการอีกหลายคลิป เฮ้ย
เฮ้ยมามามา
รถ
ไม่รู้อ่ะว่าเทรู้อยู่ด้วย
เจ็ดเค
มือมันมือมัน
สวย
น่าจะได้อีกคลิป
ไอ้น่าได้อีกคลิปหนึ่งแน่นอน เอาเพื่อนแม่งโง่อีกจะขึ้นไปเอา โอ้โห
โอ้โห
หมดไปดี
หนึ่งคลิป
ขับไม่ดูส้นตีนอะไรเลย
มาอย่างโหด
มึงบินมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วเพื่อนก็ลงก็เสียเลือดแล้วน่ะช็อตมันลง
โอ้โห ใช่
อืม
อย่างเท่
มายังหง
ต้นไม้แม่งบังว่ะใครแม่งปลูกต้นไม้ไว้
เฮ้ยจะรู้ต้นไม้ขึ้นได้ปะลองดูดิ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
ไม่เหินด้วยไอ้นี่
โอ้ยซ้ายขวาเลยว่ะ เอาดิ เจ็บนั่นน่ะ ไอ้ตีเฮี้ยนี่เลย
เฮ้ยตีแค่นี้เลย มาดิ เฮ้ย
ตีนี้เลย
ระวังเน็ต
เอ็ม จี นะเทลุ
มันไฟ
ไฟไฟโดดลงแม่งล่างแม่งเลยเพื่อนอะ
มี
ไฟมีปะ
โอ้โห
แม่งดักสองทางเลย
โอ้ยตัวเดียว
ใช่ เอ็ม จี ด้วย
เอ็ม จี ไม่ไหวว่ะ
ไม่เทลุ เสียเลือดมันหมด